เจ้าไม่สนุกแล้วอ่啊เจ้าไม่รู้พลังการบนบนเจ้าไม่มีนทำไรแรมแรมแรมแบบแค่อยากแก๊สใเจ้ารู้พลังกันแล้วน้องพี่เขาเป็นแบบว่าคนที่เล่นอะบางทีเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่านี่คือแก๊สนะ่ั้งไม่แค่รู้สึกอยากเล่นด้วยคุณคุณเปี้ยบอกว่าเข้าใจค่ะป้าปุกสุดๆของเธอมันมันเกิดกัน ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจค่ะลูกปกติพี่น้องเข้าใจเข้าใจค่ะเด็กๆยังไงก็น่ารักใช่ใช่ค่ะต้องน่ารักบางทีก็อยากอธิบายนะแต่บางทีก็แบบไวเลเตอร์มูนี่มูน่ารักใช่ใช่น่ารักมีทาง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 ประปางใครรู้ว่าชอบพายเบบี้ไหมเนาะหละเธอาชอบพายเบบี้อย่าปล่อยมัด ชอบตั้งแต่เห็นแรกๆแล้วอ่ะแต่ไม่กล้าเริ่มเพราะว่าถ้าเริ่มอ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะไม่จบไงก็เลยพยายามไม่เริ่มแต่ว่าอันเนี้ยคือน้องสาวซื้อให้แต่ถึงฉันจะไม่เริกไม่เลิกฉันก็มีแบบกระป๋องกระเป๋าเลยรมาบุ้งนก็มีนะเวลาคนซื้อฉันชวนฉันซื้อฉันก็ซื้อเอาเฮ้ยสาวๆจะมาส่งนมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกลับห้องเกิดเธอไม่ดูปะเดี๋ยวดูดูสาวๆ แล้วเป็นไรอ่ะโอเคฟังเราพี่ชายพี่เข้าร้องเพลแล้วพี่เางเพ้วเ่ยปะหยุดไลายกันเถอะพวกเราโอเคหยุดไลายดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวซิเดี๋ยวซับให้วันนี้เลี้ยงยากแล้วจะทำไงไม่เก็บใช่ไหมโอ้เออเดี๋ยวซิปล่อยสิชีด้วย ฉันฉันเป็นจะคนฉันเป็นคนใจดีหรอกนี่มัเป็นเพื่อนของฉันของฉันอะไรดอทอะไรหรอวีทีฟินได้ยก็เนี่ยเราส่งให้น้องใหม่็ได้องใหม่เลเซอร์ ไว้บอกเดี๋ยวกตเดี๋ยววี้เรไปก่อนทังวันไปก่อนลวกันตหูแล้วกินเ้ยมันจะใจนอเลเอาไหมมัดีจ Thank you ไปละนะทุกคนบ๊าบายบายบายพิธีบายบายยา บาอะไปบายไปเจอในเพจ่อนะไสองทุ่มเดี๋ยวพ่อไปลงคลิปก่อนมีไม่ทีบายบายทีบายบายน้องพีมาบายบายเร็วสุดท้ายแล้วบายบายพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่งนะคะชินทัมเบินะคะบายบาย